ยิ่งเราขอบคุณบอกรักตัวเองค่ะ เรายิ่งทำให้ตัวเราเองเนี่ยค่ะ มีพลังค่ะ ขอบคุณแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็โปรแกรมจิตค่ะ แล้วเราก็ขอบคุณปู่ท้าวเวสสุวรรณ ขอบคุณบารมีเทวดา สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน ขอบคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอบคุณพระพุทธเจ้าที่ให้คำสอน ลูกจะไปตั้งใจเรียน ตั้งใจฟังในช่องอัศจรรย์บำเพ็ญเนี่ย ก็จะบอกให้ลูกศิษย์ว่า อ่า ข้าพเจ้าเมื่อมีเงินเยอะขึ้นแล้วอ่ะ จะไปนั่งฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือไปเรียนรู้กับผู้รู้นักปราชญ์บัณฑิตต่างๆ ที่จะนำพาให้ลูกอ่ะไปประสบความสำเร็จ อืม เวลาแผ่บุญน่ะ ในช่องอัศจรรย์บำเพ็ญเนี่ย ก็จะบอกว่าแผ่ให้เราก่อน เวลาเราได้บุญแล้ว เรามีชีวิตดีขึ้น เราจึงจะสามารถไปช่วยคนอื่นได้ ในระหว่างทางที่เราลงมือทำเรื่องการทำความดีเนาะ ทำดีให้กับตัวเองก่อนค่ะนะคะ เช่น ถ้าวันนี้เราขอบคุณบอกรักตัวเองใช่ไหมคะ เราโปรแกรมจิตว่า สมมติว่าวันนี้คุณมีปัญหาใช่ไหม เราหยุดคิดหยุดพูด หยุดไปทำก่อนนะ อยู่กับตัวเองนิ่งๆก่อน แล้วโปรแกรมจิต อันนี้เอาโปรแกรมจิตตามหลักกฎแรงดึงดูดก่อน เช่น ฉันทำได้ ที่ผ่านมา ฉันทำงาน ฉันเก็บเงิน ซื้อทุกสิ่งทุกอย่าง มาได้จนถึงปัจจุบันเนี้ย ฉันเก่งแล้วนะ เธอสุดยอดนะนิตยา ไม่มีอะไรที่เธอทำไม่ได้ ขอบคุณนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณเธอมากๆ ที่เธออยู่เคียงข้างฉันจนถึงทุกวันนี้ ใครไม่รักเธอ ใครไม่เห็นคุณค่าเธอ ฉันก็จะไม่รัก จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขาเช่นกัน ให้เราจำด้วยนะ วันที่เราลำบาก ไม่มีเลยอ่ะ ใครช่วยเรา เราจงรักคนเหล่านั้นแหละ แต่วันที่เราไม่มี เราไปยืมคนคนนึง เขาไม่ได้เมตตาเราเลยอ่ะ แม้แต่หน้าเธอก็ไม่ต้องไปมอง ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยว เขาอาจจะว่าเราไปยืมตังค์เขาเนี่ย เขารังเกียจเราด้วยซ้ำบางคนอ่ะนะคะ ทุกคน เวลาเรามีไม่มีเราลำบากเนี่ย ครูจะแบ่งปันลูกศิษย์เสมอว่า ให้เรารักคนที่เขารักเรา คนที่เขาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเรา เหมือนครูครูจะทำแบบนี้เสมอค่ะ แต่บางคนครูก็ยังไม่ได้ทำดีอะไรกับเขาเลย เพราะครูยังชีวิตยังไม่ดีขึ้น บางแม่พ่อค้าแม่ค้าเคยช่วยครูแล้วช่วยครูอีก เขาไม่เคยทิ้งครูเลย ครูก็ช่วยเขากลับมากกว่าที่เขาให้ครูมาด้วยซ้ำ เราจะไม่ผิดสัจจะตรงที่ว่าเราจะทำบุญทำทาน แต่เราจะขอทำบุญทำทานอ่ะ กับคนที่เขาเคยช่วยเราดีกว่า ในวันที่เราไม่มีสักบาทเราออกไปขายของแต่